ธรรมชาติน่ายลภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม จังหวัดตาก มนต์เสน่ห์แห่งสวงสวรรค์ ดินแดนแห่งห้ามหาราช เขื่อนภูมิพลนามพระราชทาน และทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมด้วย ป่าไม้ ขุนเขา ลำธารและน้ำตก ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างของประเทศ มีพื้นที่กว่า สิบจุดสาม ล้านไร่ กว่าร้อยละเจ็ดสิบ เป็นพื้นที่ป่าไม้ มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ยาวกว่า ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มีสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา แห่งที่หนึ่ง และแห่งที่สอง เป็นประตูการค้าสำคัญบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor และ North South Economic Corridor ที่มีมูลค่าสูง มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ประเพณี ศิลปวัฒนธรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จากทั่วทุกมุมโลก มายน วิถีชุมชนแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และอาหารพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์ และประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง หนึ่งเดียวของไทย ตื่นตา ตื่นใจ กับความงดงามทางธรรมชาติ ชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรพื้นที่สูง และความยิ่งใหญ่ของน้ำตกทีลอสู่ และไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก ซึ่งได้รับการรับรองโดย Guinness World Record ด้วยศักยภาพดังกล่าว จังหวัดตากจึงเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่มีศักยภาพสูงในการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเป็นศูนย์กลางการค้า เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวชายแดนด้านตะวันตกของประเทศ ที่สามารถเชื่อมโยงไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา อินเดีย จีน กลุ่มประเทศอาเซียน และภูมิภาคต่างๆทั่วโลก รัฐบาลจึงประกาศให้พื้นที่ สิบสี่ ตำบล ในอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภอแม่ละมาด เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยให้การส่งเสริมสิทธิประโยชน์ทางการค้า การลงทุนพัฒนาศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นเพื่อรองรับการลงทุนในพื้นที่ทั้งถนน สะพาน ท่าอากาศยาน ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงจัดเตรียมพื้นที่รองรับการลงทุนในอนาคต จังหวัดตากได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดตาก ยี่สิบ ปี เป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญของประเทศ เชื่อมโยงการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีหลุดพ้นความยากจน ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ ประตูการค้าชายแดน ที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ โดยมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการพัฒนา ห้า มิติได้แก่ มิติการพัฒนาคน มิติความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ มิติสิ่งแวดล้อม มิติสังคมสันติสุข และมิติการมีส่วนร่วมและความร่วมมือ ผ่านประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดประกอบด้วย การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการแก้ไขปัญหาความยากจน การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาผลิตภาพทางการเกษตร การส่งเสริมการท่องเที่ยว สินค้าโอท็อปและการค้าชายแดน การบริหารจัดการภาครัฐ และการรักษาความมั่นคงชายแดน และความสงบเรียบร้อย โดยมุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี หลุดพ้นความยากจน โดยเสริมสร้างศักยภาพและโอกาสในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว การค้า และการลงทุน รองรับการเปลี่ยนแปลง และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ในการรับมือกับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันจะนำไปสู่ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงด้านการพัฒนาพื้นที่ และความเจริญผาสุกที่ยั่งยืนของประชาชนในพื้นที่ ตามวิสัยทัศน์ของประเทศไทย มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน